ทำคลิปยังไงนะคะ ให้มีคนหยุดดูแม้เขาไม่รู้จักคุณเลย จริง ๆ แล้วนะ จากงานวิจัยเลยนะเขาบอกว่าสายตาคนจะมองไปที่ธรรมชาติก่อน คุณเหมือนที่คุณหยุดดูคลิปเนี้ยจริงๆพาดหัวเราก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายเลย แล้วก็ค่อนข้างนี้สุดๆ เฉพาะคนทำคลิป แต่พอเป็นมุมแปลกๆ มีสีเขียว มีท้องฟ้า มีต้นไม้ สายตาเราจะหยุดดูทันทีอันนี้จำงานวิจัยเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณคิดอะไรไม่ออกจริงๆอะคอนเทนต์ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะคอนเทนต์ก็คือทำให้คนหยุดดูจนจบคลิปทำให้คลิปของคุณมองเห็นท้องฟ้าบ้าง มองเห็นต้นไม้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่เห็นแต่ท้องฟ้าและต้นไม้จนลืมไปว่าคุณกำลังโฟกัสที่ตัวเอง เพราะถ้าสมมติใครสร้างตัวตนอย่างเงี้ยเราต้องมีตัวเราด้วยเนาะอยู่ในคลิป เพราะฉะนั้นให้องค์ประกอบโดยรวมมันดี โดยการเลือกจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นลองหาสีเขียวตามธรรมชาติ ท้องฟ้าก้อนเมฆตามธรรมชาติ แล้วมันมีอยู่แล้ว สิ่งนี้เป็นตัวสำคัญมากเลยที่จะทำให้คนดึงดูดคลิปได้ เพราะนี่หน่อยรู้ได้ไงนี่หน่อยทำคลิปมาเยอะมาก แล้วคุณรู้ไหมว่าคลิปของปีที่แล้วที่เป็นคลิปสั้นของเราที่ทำยอดขายให้เราได้เป็น 10 ล้านในคลิปเดียว คือคลิปที่นิดหน่อยเดินอยู่แล้วก็มีท้องฟ้า มีแม่น้ำนิดหน่อย แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากให้คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ เพราะมันมาจากงานวิจัยและการใช้ได้จริงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าครูอยากถ่ายคลิปสวยแบบครูบางทีลูกศิษย์นิดหน่อยไปเมืองนอกนะถ่ายคลิปมานึกว่าอยู่เนี่ยเชียงราย <laughs> เพราะฉะนั้นคุณต้องหามุมดีๆ อย่าทำให้มันเกิดแบบนั้นเด็ดขาด เพราะคุณอุตส่าห์เสียเงินไปแล้วไปเที่ยวแล้ว ถ้าใครสนใจนะจริงๆแล้วคอร์สใหญ่ของเราเลยเนี่ยคือคลิปสั้นสร้าง 10 ล้าน ในนั้นเนี่ยสอนกลยุทธ์ทั้งคอนเทนต์ทั้งการเลือกมุม ทั้งการขายทุกอย่างอยู่ในนั้นทั้งหมดและไม่ได้สอนแค่ทำตามอย่างเดียวแต่สอนวิธีคิดด้วย ให้คุณไม่ตันในออนไลน์ และสามารถอยู่ได้ทุกยุคในแบบที่เราอยู่มา และไม่พอนะเราจะแถมมินิคอร์สให้อีกเป็นซีรีส์ใหม่ ชื่อคอร์สว่ามือใหม่ตัดต่อนะคะเป็นซีรีส์คอร์สเล็กของคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีแต่อยากทำได้อยากเริ่มต้นทำออนไลน์คอร์สนั้นนะนี่หน่อยจะสอนให้ง่ายๆเลยเอาตัวอย่างให้ง่ายๆ แต่สวยและใช้ได้จริง ไม่เอาทฤษฎี ไม่เอาสิ่งที่ทำให้คุณสับสนแล้วงง แล้วก็ยากเกินไปเอาแต่สิ่งที่ใช้ได้จริง วิธีการคืออะไรง่ายมากนี่หน่อยจะบอกเลยว่าเฟรมนี้ถ้าอยู่สถานที่แบบนี้อยากให้สวยเช็คแค่ต้องมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ ต้องมีวัตถุอยู่ตรงนี้ แล้วตัวคุณเอาไปวางตรงนี้นะ จบง่าย ๆ แบบนั้น แล้วสวยใช้ได้จริง เพราะบางทีทฤษฎีเยอะไปคุณก็จำไม่ได้และก็ไม่เข้าใจอยู่ดี คอร์สนี้นะคะ จากราคา 6,900 ถ้าซื้อแยกนะ คุณจะเหลือแค่ราคา 1,990 บาท แล้วเอา trick แบบนี้ไปใช้ได้เลย แต่ถ้าใครที่ลงคลิปสั้นสร้าง 10 ล้านเนาะเป็นคอร์สใหญ่ คอร์สนั้นจาก 39,900 เหลือ 15,900 บาท แล้วแถมคอร์สเล็กอันนี้ไปด้วย ให้ไปเลย คุณดูกันทั้งบ้าน ดูกันทั้งครอบครัว แล้วเอาคอนเทนต์แบบนี้ไปใช้ได้กับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทำคอนเทนต์สร้างตัวตนทำนายหน้า หรือในการทำคอร์สออนไลน์ทำอีบุ๊กเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วมันจะง่ายมากๆในชีวิต ถ้าใครสนใจนะคะ ทักได้ที่ไลน์แอดครูนิดหน่อยนะ @krunizznoi ผ่อน 0% 10 เดือนได้สำหรับคอร์สใหญ่เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน